ลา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  ตัวอะไรเนี่ยตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ โอ้ยตัวอีหยังวะ ว่ามาอยู่ภาคเหนือเนี่ยว่าหนาวเลยเนี่ย ว่าเอาผ้าพกหัวนึกว่า ตุ้งแช่น้อยเนี่ย ฮัลโหล ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ <laughs> อ่าจ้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 า จ้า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  บ๊ายบาย เฮ้ปั๊บ ไปกันเด้อ มานี่มานี่มานี่ กลัวกลัวกลัว ย่างเล่นพี่น้องทาเมียเพื่อน ไปดูฮองเต้ป่ะ มานี่แล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บายบาย บาย มานี่มานี่ โน เด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือตึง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  คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่มองมา เธอบอกว่าไม่ตลก อาอกหักดังเปาอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เธอนั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาอย่าออกลูกอย่าออกอย่าออก อย่าออกอย่าออก คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา <laughs> มาหอดที่พักแล้วพี่น้อง <laughs> เจ๊กเถ่ามาหอดเชียงรายแล้ว บรรยากาศห้องพัก อากาศหนาวมาก ดูสิจักหนาวบ่หนาวอ่ะใส่เสื้อกันหนาวสามตัวแล้วสองตัวแล้ว ยังห่มผ้าอีกอันนึงแล้วคุ้มหัวอีกพี่น้อง
อุ้ยน่ารัก ตึงตึงเล่งเต็งเล่งเต็งเล่ง
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย อุ้มเอาแน่อุ้มเอาแน่ อย่าให้แม่อุ้มเนี่ยนะ
ยายอุ้มไหมคะ ยายอุ้มไหมคะมามา ยายอุ้มไหม
จะพาไปดูห้องพักพี่น้อง ห้องพัก มาหอดตอนนี้ประมาณหอดหาทุ่มเลยได้พี่นี่สี่ทุ่มกว่าเลยนี่ อืม รีวิวรีวิวสักหน่อย ตอนดึกดึก รีวิวสักหน่อยตอนดึกดึก คืนนี้ทั้งหมดประมาณ ไม่มีใครถามเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ต่อหนึ่งคืน แต่มันหลายคนเนาะมันหลายคนนะย้ำว่าหลายคน อันนี้ห้องคุณพ่อคุณแม่นอนที่นี่ห้องปั๊มโตเกียวเบิ่มเบิ่มบึมบึมบึม พรุ่งนี้เช้าก็จะมาอาบน้ำแช่กุชชี่เบล อืมมื้อนี้มาแช่อยู่นี่พี่น้อง พรุ่งนี้จะมาแช่อยู่นี่ โอ้ยเตียงดังดีบ่เนาะ อีดแอดบ่เนาะโอ้โอ้โอ้บ่อีดบ่แอดเนาะ ไหนดูซิฝั่งนี้มีอะไรบ้าง มีที่นั่งชมวิวไหม พี่น้อง อือ สิบองศาบ่นี่ สิบเอ็ดองศาบ่นี่ มาปวดโพโลพิเนียมแท้ มาปวดโพโลพิเนียมโลมิเนียมแท้ ความหนาว ปิดประตูเขากวน มันเย็นจริงๆ แม่ก็แล้วจะยายไปหานี่แหละ ไปดูห้องที่ลุยกันจ้า ระวังลื่นนะเจ๊เขาโทรมาบอกเขาให้มาสั่งบอกตอนนี้
กำลังลงไปจ้า
ห้องน้ำเจ๊เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้เข้าเลย
เอาเธอคือมาเปิดไฟ
เออซ้ำนี่ล่ะ
โมเมน เห็นหง เอาเปิดแล้ววัน
กำลังไปกินข้าว
อันนี้ต้อมหน่อยกับนี่ด้วยนอนเตียงนี่โนซี
กับเอเลย
เอเล มีอ่างบ่ดิ
มีอ่างไหม
อุ้ยมีมือถ้ามาอาบอ่างด้วยเธอลงอ่างด้วยมือ
อ่างน้ำร้อนบอก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอันนี้อันนี้เป็นอ่างแบบน้ำอุ่นไหม
ตกใจเบิร์ด
อ่างแบบแบบปีโป้มึงเป็นอ่างเองคน
ฉันจะนั่งเปรียวที่บ้านนี่ตี
ลวกไก่สุกเลย
ฮะ
วิมูที่บ้านนี่ฉันอ่ะลง
อยากลวก
เอา
อ่างไหม
เอาเสือย่างให้หลานนะ
กับเมียกับลูกนั่นเด้อเจ
เขาบอลลงแล้วมันเดือดแล้วฉันจะลงอยู่นี่
โอ้
แบบลวกไก่สุกเลยตั้งแต่
พอเอาเสือย่างให้คนนี้หนึ่งพันที่ไหน
แบบลวกแค่ซุปไม่
เอาว่าเลยเออ
อะไร
เอาสอนชงกาแฟลงมาให้แน่
จ้า
เจ้าแพ้ทางไหนอ้วน
เจ้าแพ้ทางไหน
ช้อนชงกาแฟให้นาริตะกินข้าวใช่ไหม
แค่เดียวสิลงวันแม่มึง
โมเมนแล้วว่าจะมึงจะเห็นคนแล้วว่า
แนวเดี๋ยวแนวสิลงกูแม่มึง
บ่ล้มจะคนสักคน
แค่ที่
บันไดหน่อยครับ
แค่ที่นางออกนะให้เขาคมคว้าไป แนวนั่งสิลงคุบคุบกันเนี่ย
นี่บิ๊กโทเหรอเนี่ยมีมีเขามีให้อยู่ใช่ไหมลูก
มีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนางมาให้
ไม่ก่อน
เอาผ้าห่มกันเลยตัวผ้าเช็ดตัวไป
ว่าสิมันได้ไก่มูดอ่ะ
บ่สิแล้วให้
โดน
กี่ขับบ่
พ่อใส่อีกไงไปแก้วซะเอาแก้วมาตักใส่หน่อยไป
เราอยู่
ตามไปกี่ไปก่อน
นูซี่นูซี่เอาแก้วกาแฟเอื่อยในในห้องแก้วนึง
เขาบอกเขาแล้วใช่ไหมนี่
บอกแล้ว
ที่เครื่องบินแล้วก็แล้วขี่รถ
บรรยากาศตั้งวงเขาพี่น้อง
โมโหเอ
เดี๋ยวอากาศแบบเย็นอยู่นะ เย็นกว่าสมัยที่มาอยู่นะนี่ เย็นเพราะว่าอะไร เพราะมันมีลำธารอยู่ข้างๆไงพี่น้อง เพราะมันมีลำธารอยู่ข้างๆเลยนี่พี่น้อง พาไปดู มีลำธารอยู่ข้างๆ เห็นไหมจ๋าแม่งามบ่พี่น้อง สวยเลือดเชิดยิง แต่ว่าหนาวจริงๆแบบอือขอจะมาแซ่น้ำพี่น้อง ขอจะมาแซ่น้ำฮอน ร้อน ขอจะมาแซ่เย็นๆ
พ่อแม่พ่อ
พ่อรีวิวอยู่ลูก ทาตอนนี้ทาซ่อนซ่อมอยู่พี่น้อง
ใส่มอมกินเขา
โทรถาม
นู่นซี่ขันบอขันบอเลี้ยวใจท่านยางไปดิ ตรงไปเลี้ยวซ้ายของเขาอยู่น่ะ
ว่าเขา
ว่าบอกเขาแล้วว่าอะไรเขาเอง
อืม
ไอ้พวกพวกก็เลยครับเลี้ยงเองเหรอเว้ย คนจะสวยเลย
อ๋อเพิ่นบอก แล้ว
บอกแล้วเขาเนี่ยคนจะสวย
ใส่อันใดย่ำปูมา
มันมาเป็นยำเขาขายตะดอก
เอาเหรอ
เขาไม่เปลี่ยนเมนู
โอ้ยเขาสั่งเขาถามเขาอยู่เนาะ
แม่
ไปตอนว่าดอง
เขาสั่งยำไป
เจ๊กเหลียว
สั่งยำ
ในเมนูน่ะเขามีดอง
แล้วกุ้งสดเหรอพี่
ก็เลยบอกว่า
ไม่แล้วกุ้งสดอันไหน
ไม่ใช่ละ
พี่ว่าเป็นผัดอัน
เอ้า
บักฟักไหม
ได้อาหารบุครบได้นี่
กุ้งแซ่ปลาสองอย่างสองอันอยู่ไหน
กุ้งแช่ในลังกล่องเห็นไหม
บะแมนบะแมน
สี่ที่ขายมันสี่อย่างนั่น
โมเมน
กุ้งแช่เด้อ
สองคนนี้
มันได้ยังสันทุกเงียสัน
พัก
บีกนั่นแหละเอา
ยังไง
แม่นั่นสตรอเบอรี่
สตอ น้ำพริกหนุ่มอยู่ไหนน้ำพริกหนุ่มเอามากินหน่อย อยู่ในห้องเฮามีอย่างอีกบ่เดี๋ยวเอาลงจากรถบ่เบิด
แม่นบ่
เออเอาลงจากรถบ่เบิดก็ต้องเป็นรถ
มัน
โดนคนกับเขา
เมื่อตื้อมันแต่หัวมองมาถ่ายรูปสวย
จ้า
ๆพี่หลี
เสือ
พี่เด้ต้มยังนี่พี่
ถ้าหาบ่เจอนุชกลับไปเอาให้
ต้มไม่แน่ใคร
เดินเอา
ห้องคักชัว
ลูกขอกินข้าวแรงพี่น้อง
ผมจิบหรือว่าอันนี้
กินมือเสา
ฟ้าขอชิลงไปแช่น้ำผู้เดียวหวานๆไรสด
ให้มึงเจ้าเดียวกัน
หนูเพิ่งสี่ทุ่ม
เบิ่งได้ปะอยากอายบ่เบิ่งได้ปะ
โอ้ยเขาก็บ่ได้ปลาหำลงหรอกค่ะ
เอากระจังแล้วเห็นมันเป็นป้อง
ใส่อ่างน้ำมัน
มาแล้วมาแล้ว
เห็นมันเป็นป่องไง
อาสาวหิวเขา
เฮ็ดบาปลูกข่อย
โอ้ยหลาน
อ้าว
หิวเขา
อุ้ยเก่งจังละ
กินข้าวผัด
ตักใคร
อะไรนะ
ใครอยู่
ที่ใครอยู่เนี่ยอ๋อ
ไป ถ้วยจานซ่อมช้อน
ช่วยจานแปดชุดแปดชุดช้อนซ่อม
ซ่อมซ่อมซ่อมกินนี่นะตุ้มตุ้มก่อนแปดคนกินมือเสียเอามาครบสุดเป็นสุดแปดคน
น่ากินเย็นไปแล้ว
ขอจานสิบถ้วยสิบค่ะ
ค่ะไป
จานสิบถ้วยสิบแล้วก็ช้อน
จานสิบถ้วยสิบช้อนครับช้อนซ่อม
ถ้วยใหญ่ค่ะ
ถ้วยใหญ่ไหมไม่เป็นไรเอาถ้วยเล็กมาเลย แต่ขอจานมาก่อนกับช้อน
เป็นถ้วย
ครับ
ช้อนช้อนเอามาเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องใช้ช้อนกลางด้วยค่ะ
อ่ะครับหมดแล้วครับครับปาดข้าวผัดขอเย็นมาแล้วพี่น้อง
ปาดจน
ขอกินอันนี้ก็ได้ค่ะขอหิ้วเขา
เจ้าอยู่
เนี่ยมันขนมจีบเหรอเอาเอาเอาที่เห็นจังจังมันเป็นแนวจิ้มอยู่บนนั้นหนู
ลอง